ไปซะเถอะ ที่นี่ไม่มีใครต้องการเธอ
มารี เจ้าวิญญาณชั่ว จงออกมาจากผู้หญิงคนนี้
เธอตายแล้ว
มารีบุตรสาวของอับราฮัม
เธอไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณมาก เป็นไปได้ยังไง
อัศจรรย์จริงๆ
จากวันนั้นเป็นต้นมา ฉันกลายเป็นผู้ติดตามพระองค์ ฉันอยากจะทำสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้า
ทำไมท่านจึงกินและดื่มกับพวกคนเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆล่ะ
คนที่สบายดีไม่ต้องการหมอแต่เฉพาะคนป่วยเท่านั้น เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนที่เป็นที่นับหน้าถือตาให้กลับใจใหม่
จงมีสันติสุขในสวรรค์พระสิริในที่สูงสุด
อย่าปิดหูปิดตาเลยผู้ติดตามเขามีเพิ่มขึ้นทุกวันประชาชนชื่นชมเขามาก
เขาอาจพูดถูก ต้องเผชิญหน้ากับชาวกาลิลีแล้ว
ท่านจะต้องถือดาบถือตะบองมาจับเราเหมือนคนนอกกฎหมายเหรอ เราอยู่กับท่านทุกวันในพระวิหารและท่านก็ไม่ได้จับเรา แต่นี่เป็นเวลาของท่าน เมื่ออำนาจแห่งความมืดครอบงำอยู่ จับเขาสิ
พวกท่านต้องการอะไรที่นี่ในเวลาเช้าเช่นนี้
เราจับชายผู้นี้ที่กำลังปลุกปั่นประชาชนของเรา
เขาทำให้เกิดความวุ่นวายในลานพระวิหาร
เราพบว่าเขาผิดจริงที่บอกคนไม่ให้เสียภาษีแก่จักรพรรดิอ้างตัวว่าเป็นพระเมสสิยาเป็นกษัตริย์
กษัตริย์เหรอ ท่านเป็นกษัตริย์ของพวกยิวเหรอ
อย่างท่านว่านั่นแหละ
เราไม่มีกษัตริย์มีแต่จักรพรรดิ
เรามีกฎหมายและโดยกฎหมายของเราเขาต้องตายเพราะเขาอ้างตัวเป็นบุตรของพระเจ้า
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ปล่อยท่านท่านเป็นพระเมสสิยา
ออกไป
ถ้าท่านปล่อยเขาไปท่านก็ไม่ใช่มิตรของจักรพรรดิ
พาเขาไปเลยพาเขาตรึงเขาซะ
ตรึงเขาซะ
ท่านจะเป็นสุขเมื่อคนทั้งหลายเกลียดชังปฏิเสธและดูหมิ่นท่าน และกล่าวหาว่าท่านเป็นคนชั่วเพราะท่านเห็นแก่บุตรมนุษย์จงยินดีเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นจงเต้นรำด้วยยินดีเพราะมีรางวัลยิ่งใหญ่เก็บไว้ให้ท่านแล้วในสวรรค์เพราะบรรพบุรุษได้ทำเหมือนกันต่อพวกผู้เผยพระวจนะ จงรักศัตรูของเจ้า จงทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังเจ้า อวยพรแก่คนที่แช่งด่าเจ้า และอธิษฐานเพื่อคนที่เคี่ยวเข็ญเจ้า ถ้าใครตบแก้มของเจ้าข้างหนึ่ง ให้เขาตบอีกข้างหนึ่งด้วย และถ้าใครเอาเสื้อคลุมของท่านไปให้เอาเสื้อให้เขาไปด้วย จงให้แก่ทุกคนที่ขอบางสิ่งจากท่าน ถ้าใครเอาของของท่านไป อย่าทวงเอาของนั้นคืน จงทำต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านอยากให้เขาทำต่อท่าน
ทำการอัศจรรย์ให้เราดูหน่อย
เขาช่วยคนอื่นได้ก็ให้เขาช่วยตัวเองเถอะ
พระบิดาโปรดอภัยให้เขา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร
ก้อนหินถูกกลิ้งออกไปแล้ว
ใส่พวกเธอค้นหาคนเป็นในพวกคนตาย พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ทรงเป็นขึ้นแล้ว จำได้ไหมพระองค์ตรัสแต่แคว้นกาลิลีว่าบุตรมนุษย์ต้องถูกมอบไปในมือคนบาปถูกตรึงไว้ที่กางเขนแต่ในวันที่3พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย
หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม เจ้ากำลังตามหาใครอยู่
เขาเอาพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าไป และไม่ทราบว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ท่านเจ้าขา ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกด้วยว่าท่านเอาพระองค์ไว้ที่ไหนข้าพเจ้าจะได้ไปเอาพระองค์กลับมา
มารี
พระอาจารย์
อย่ายึดเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดา
พระองค์ทรงพระชนอยู่
ไปเถิดไปแจ้งข่าวนี้แก่พี่น้องของเรา พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าให้นำข่าวดีไปยังคนยากจน พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าให้ไปประกาศการปลดปล่อยแก่ผู้เชลยและให้คนตาบอดมองเห็นได้ ให้อิสรภาพแก่ผู้ถูกกดขี่ และประกาศว่าถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะทรงช่วยคนของพระองค์ให้รอด
ฉันได้พบพระองค์ ฉันได้พบพระเมสสิยา